ทำเอาหลายคนช็อกค่ะเมื่อล่าสุดอดีตพิธีกรดังแอนนาวรินทร วัตรสังข์ ได้ส่งข้อความบอกลาเพื่อนบอกไม่ต้องไปประกันตัว ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร และการที่อยู่ข้างนอกนั้นทรมาน ซึ่งเพื่อนของแอนนาค่ะยังได้โพสต์ข้อความถึงเจ้าตัวหลายโพสต์ ทั้งสงสารและเข้าใจ รวมถึงพูดถึงในตอนที่แอนนามีเงิน มีแต่คนเข้าหา แต่ตอนนี้ไม่มีใครที่อยากจะรู้จัก โดยได้ระบุข้อความว่า เพื่อนมากมายรายล้อมตัววันที่อยู่จุดสูงสุด เพื่อนเข้าหาจนบ้านไม่พอให้นั่ง ของฝากขนมเต็มโต๊ะจนเหลือ สู่วันที่ไม่มีใคร ไร้เพื่อนมาเยี่ยมเยือน เพราะกลัวจะเดือดร้อนหรือเสียหายไปด้วย ขนมหนึ่งห่อยังไม่กล้าเอามาฝาก ไม่แม้แต่แวะมาหากัน เพียงเพราะแค่กลัวเสียชื่อที่ได้เป็นเพื่อน ตอนมีบอกรัก ตอนนี้บอกไม่ว่างคุย ดูไว้เป็นตัวอย่าง คนปากหวานไม่ใช่จะเป็นเพื่อนหรือคนรู้จักที่น่าคบหาเสมอไป ถ้าคนคนหนึ่งเลือกแถลงขอต่อศาลว่าอยากเดินเข้าไปตรงนั้น เขาคงเหนื่อยใจแล้วแหละ ทำงานใช้หนี้มันไม่ท้อนะ แต่ต้องเจออะไรบั่นทอนใจ มันไม่สู้จริงๆ โจทก์หรือผู้เสียหาย และแม้แต่ศาลเองก็ยังงง และให้เพียงทำสัญญา ไม่ต้องยื่นประกันตัวด้วยซ้ำ ไม่เป็นคดีและไม่ต้องติดคุก แต่แอนนาเลือกตัดสินใจแบบนี้ เหตุผลคือสภาพจิตใจล้วนๆ และยังบอกอีกค่ะว่า คนที่ติดหนี้แอนนาใช้มันบ้างนะ อย่างน้อยก็นึกถึงวันที่มันช่วยแบกภาระไม่เอ่ยปาก ก็น่าจะคิดได้บ้าง มันหามันเหนื่อย มันสู้อยู่คนเดียว ซึ่งก็มีชาวเน็ตค่ะที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามเลยค่ะ